ทูช็อปสวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังเลือกซื้อสินค้าอยู่ภายในบริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นสาขา ราคาแห่งนี้นะครับ ผมธนเดชเป็นพนักงานประจำร้านทูช็อปในเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาราคาแห่งนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับจะได้สมาร์ทโฟนดีๆสักเครื่องแต่ไม่อยากไปไกลถึงในห้างนะครับ ทางทูช็อปของเรานะครับมีสมาร์ทโฟนหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung Oppo Realme Huawei Vivo หรือ True Brand ก็มีนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จหัวชาร์จหรือแบตเตอรี่สำรองก็มีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับทางทูช็อปของเรานะครับมีสิ่งดีๆมาแนะนำคุณลูกค้านะครับเป็นโปรซิมโอลี่349 บาทนะครับเป็นเน็ต 10 เมกะไบต์นะครับไม่ลดสปีดโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ 50 นาที แต่ถ้าโทรในเครือข่ายทรูมูฟด้วยกันคุณลูกค้าจะได้โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และยังมี Wi-Fi นอกสถานที่ให้คุณลูกค้าได้ใช้ไม่จำกัดอีกด้วยนะครับ และคุณลูกค้ายังสามารถรับชมแอป TrueID นะครับไม่เสียค่าเน็ตนานถึง 12 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับคุณลูกค้านะครับที่อยากจะเปิดเบอร์ใหม่นะครับเป็นโปรซิมโอลี่นะครับ349 บาท คุณลูกค้าจะจ่ายค่าเริ่มต้นเพียง 370 บาทเท่านั้นนะครับจะมีค่าบริการล่วงหน้า 321 บาทนะครับแล้วก็ค่าซิมอีก 49 บาท ค่าบริการล่วงหน้านะครับ 321 บาทนะครับจะนำมาเป็นส่วนลดของรายเดือนนะครับ 3 เดือนแรกจะปกติจ่ายรายเดือนเดือนละ 349 บาท 3 เดือนแรกคุณลูกค้าจะจ่ายเพียง 249 บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับคุณลูกค้านะครับที่มีซิมของ TrueMove H นะครับที่มีระยะเวลาของซิมนะครับมากกว่า 3 เดือนนะครับเป็นซิมเติมเงินนะครับคุณลูกค้าสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นรายเดือนได้นะครับ คุณลูกค้าจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้าสามารถรับซิมรับโปรนี้ไปได้ฟรีๆเลยนะครับแล้วไปจ่ายรายเดือนอีกทีนะครับและสำหรับคุณลูกค้านะครับที่มีซิมของค่ายอื่นนะครับสามารถนำมาย้ายค่ายเป็นรายเดือนของ True นะครับโปรซิมโอลี่นะครับ349 บาทได้นะครับคุณลูกค้าจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถรับซิมไปได้ฟรีๆเลยนะครับแต่ต้องรอเวลาทำการประมาณ 2-3 วันในการย้ายค่ายนะครับไม่รวมเสาร์อาทิตย์ และสำหรับคุณลูกค้านะครับที่คิดว่านะครับ เน็ตโปรซิมโอลี่349 บาทนะครับค่าโทรน้อยไปนะครับและยังมีโปรซิมโอลี่399 บาทนะครับคุณลูกค้าจะได้เน็ตไปนะครับ10 เมกะไบต์นะครับไม่อั้น10 เมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่ลดไม่อั้นนะครับไม่ลดสปีดและคุณลูกค้ายังได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ200 นาทีกันเลยทีเดียวนะครับแล้วคุณลูกค้ายังสามารถโทรฟรีในเครือข่ายทรูมูฟนะครับ ได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วคุณลูกค้ายังสามารถรับชมแอป TrueID ได้นานถึง 12 เดือนไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับและยังมี Wi-Fi นอกสถานที่ให้คุณลูกค้าได้ใช้ไม่จำกัดอีกด้วยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเปิดเบอร์ใหม่เป็นโปรซิมโอลี่399 บาทนะครับคุณลูกค้าจะเสียค่าซิมเพียง 49 บาทเท่านั้นนะครับ และคุณลูกค้านะครับที่มีซิมของ TrueMove นะครับที่มีระยะเวลาการใช้งานมากกว่า 3 เดือนนะครับคุณลูกค้าจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและคุณลูกค้าที่มีซิมของค่ายอื่นนะครับสามารถนำมาย้ายค่ายเป็นโปรซิมโอลี่399 บาทได้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเหมือนกันนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากติดอินเทอร์เน็ตบ้านสามารถเข้ามาสอบถามคู่สายและขอติดตั้งได้กับทางทูช็อปของเราได้แล้ววันนี้นะครับ ทางร้านทูช็อปของเรานะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้ามาสอบถามได้กับพนักงานตลอดทั้งวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมธนเดชขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ